เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูนะ อันนี้ยังไม่เคยขึ้นไปดูเลยว่าที่มัน ระยะที่มันมันไกลแค่ไหน นี่จะเป็นดิน ดูนะ อันนี้เขาจะไถ เรียบร้อยแล้วดินมันก็จะอ่อน มันก็จะไม่แข็งแล้ว ทีนี้มันปลูกอะไรมันก็จะง่ายแล้วนะคะ โอ้ไปถึงตรงนู้นเลย ระยะก็ ไกลพอสมควร เยอะพอสมควรนะที่โอ้ เดิน ยากนิดนึง เดินลำบากนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่มัน โอ้ย ถ่ายไว้มันจะเดินยากนิดนึง โอ้ ตรงนี้จริงๆแล้วตรงนี้สวยเนาะ โอ้เจอมีต้นไม้สองต้นสามต้นต้นไม้ใหญ่ ตรงนี้ร่ม แล้วก็เย็นด้วย วันนี้แดดไม่ค่อยแรงนะคะ แดดบ้างลมบ้างก็โอเค ไม่ร้อนมาก คือไม่แน่ใจว่าแนวที่ของพ่อมัน แค่ไหน น่าจะแค่นั้นไหม เดี๋ยวเดินไปดูกัน เดี๋ยวพ่อจะเตรียมวัด ปลูกปลูกนะคะ เตรียมวัด ระยะปลูกไม้ ระยะที่จะปลูกก็ สี่คูณหกนะคะ จะไม่ปลูกถี่มาก เพราะว่าถ้าปลูกถี่ไม้มันจะโตช้า แล้วต้นมันจะไม่ โตนะคะ ต้นมันจะสูง สูงแต่ต้นมันจะไม่อวบนะคะ ค่ะ ก็โอเค อ๋อ นี่ไงแนวรั้ว อยู่นี่เลย นู่นเลยค่ะแนวรั้ว โอเค โอเค ที่เราถึงตรงนี้ จริงๆแล้วข้างบน เนี้ย สร้างบ้านไว้บนเนี้ยมันก็โอ้โห แค่ที่ตรงนี้ก็สร้างบ้านได้แล้ว แค่นิดเดียวนะ เศษเสี้ยวของที่อ่ะ สร้างบ้านได้แล้วนะคะ ที่มันเยอะมากจริงๆอ่ะแถวเนี้ย อืม โอเค เดี๋ยวเราเดินลงไปที่เนี้ย ฝั่งนี้ดินจะค่อนข้างจะแข็ง ทำให้ไถไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะคะ ดินแข็งค่ะ ข้างบนนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปดู อืม โอเคค่ะ เดินไกลเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ โอเค โห พอมาอยู่ใต้ต้นไม้นะ มันจะร่ม มันจะเย็นเลย ทันที โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เตรียมตัวกลับบ้านแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวพ่อจะเตรียมปลูกไม้แล้ว นะคะ เดี๋ยวเราต้องหาเวลามาช่วยพ่อปลูกด้วย ตอนนี้ก็ ดินค่อนข้างจะแห้งนะคะ เพราะฝนยังไม่ลง เดี๋ยวรอฝนตก ฝนลงปุ๊บ เดี๋ยวเราจะลงไม้เลย นี่ อันนี้เป็นทาง ตรงนู้นนะคะ ทางที่เข้ามา ในไร่ เป็นทางที่เราทำไว้ เมื่อวานนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปหาพ่อก่อนนู่นเขาอยู่กันนู่น ตรงนู้นเลยค่ะ โอเคนะคะ เดินไกลนิดนึงแต่ก็ โอเคค่ะ มันไม่ได้ลำบากมาก เพราะทางมันค่อนข้างจะ โล่งละสักนิด ขออีกสักนิดนะคะ อันนี้เรากำลังจะเดินไปที่รถนะคะ ทางตอนนี้คือแบบ โล่งมาก โล่งและดีมากนะคะ ตรงนู้นมีน้ำ ขับรถเข้ามาได้สบายเลยทีเนี้ย เดี๋ยวรอในอนาคตก็เดี๋ยวจะค่อยๆพัฒนาไปทีละนิดทีละนิดนะคะ ตอนนี้ทางก็ยังเป็น ดินแดงอยู่ ก็เดี๋ยวค่อย มีเวลามีโอกาสเป็นไปได้เราก็อยาก เอาลูกรังมาลงเนาะ นู่นเลย อันนี้เป็นเนินขึ้นไปนิดนึง แต่ไม่ชันมากนะคะ มันโอเคแหละ เราจะขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปหาพ่อกันแล้วนะคะ ค่อนข้างจะร้อน เดี๋ยวพอเราต้นไม้มาลง ที่นี่ก็จะกลายเป็นแบบ เหมือนป่าสวนป่า แล้วมันก็จะร่มแล้วก็จะแบบไม่ร้อนมันก็จะเย็นสบายเลยค่ะ มันจะไม่ร้อนแบบนี้ ตอนนี้มันร้อนมากเพราะว่า ดูตรงนู้นนะคะ ตรงนั้นมีแค่ต้นไม้แค่สองต้นอะแต่พอเราไปยืนใต้ต้นไม้ใช่ไหมจะบอกว่า เฮ้ยมันเย็นมากเลยอะมันไม่ร้อนเลยอะ ต้นไม้นี่แบบ มันทำให้แบบอากาศมันเปลี่ยนไปได้จริงๆ จากที่ร้อนมากกลายเป็นเย็น สบายนะคะ โอเค เดี๋ยวแค่นี้ก่อน ล่ำลาก่อนนะคะ เดี๋ยวญาติๆมาดู ที่โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ บายค่ะ